สวัสดีพี่น้องผู้ใดฮู้แน่เนี่ยมันเป็นอีหยังเนี่ย คือใบเฟิร์นเนาะ งามงาม ข้างๆโรงแรม แต่พื้นที่ของโรงแรม ก็มีพันไม้เยอะแยะมากเลย ใบเผือกใบบอน เปล่า ป้าเรียกไปงั้นแหละ ป้าไม่รู้จักมันหรอก ต้นกล้วย ป้าเดสตูระเอ็นไดเลย
Det større enn meg.
ต้นอะไรเนาะใหญ่กว่าลุงอีกดูสิ มัน คือต้นยังล่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย
Veldig stor.
โอ
Men hva er det?
้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
Jeg lurer på det.
สูงท่วมหัวป้าอีกเด้
Kan brukes som vifte.
ลุงบอกว่าไปทำพัด <laughs> ใหญ่มาก สวยด้วยนะ ทั้งใหญ่ทั้งสวย ดูเง่าเขา ใหญ่มาก เหมือนที่บ้าน แต่ป้าคิดว่าไม่ใช่ เพราะดอกมันไม่เหมือนกันเนี่ย ดอกมันต่างกัน สวยมากเขียว ดูเป็นธรรมชาติมากเลย ดอกอะไรหนอ โอ้ย มันเป็นต้นอะไรเนี่ย เฟิร์นเหมือนบ้านเราก็มีนะ บ้านเราที่นอร์เวย์มีนะ แบบเนี้ย แต่ไม่ค่อยมั่นใจนะ มันอาจจะมีใน ในที่เขาขายหรือเปล่า กำลังแตกยอดเลย